นี้นะคะ ธุรกิจดีนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีนะคะ เราก็มีผู้ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องบอกว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จที่ร้อนแรงแซงทางโค้งหรือแซงรุ่นพี่บางคนด้วยซ้ำนะคะ นี่ต้องบอกไปเลยเพราะว่าแค่เธอเดินเข้ามาในออฟฟิศนะคะ ทุกคนกระจายหมดเลย เพราะว่าความผอมของเธอกระจาย ความผอมและออร่านะคะ นี่ออร่าผู้ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเราเห็นสาวคนนี้นะคะ ตั้งแต่วันแรก ๆที่เข้ามาในออฟฟิศนะคะ ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามาวันแรกเนี่ย แนะนำตัวหรืออะไรเราเห็นแวว ทุกคนเห็นแววไหมเห็นแววนะคะ ว่าถ้าเกิดเธออยู่ในระบบนานๆเนี่ย เธอก็จะเกิดแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ จากดินสู่ดาวค่ะ ดาวได้จรัสแสงแล้วนะคะ วันนี้เราภูมิใจนำเสนอมาก สาวบัญชีนะคะ มาคนแรกก่อนวันนี้เราทำแบบว่า ปะทะกันระหว่างสาวบัญชีกับสาววิศวะนะคะ เพื่อนหญิงพลังหญิงค่ะ ผู้หญิงทั้งหลายนะคะ <laughs> เราต้องสู้นะคะ เพราะตอนนี้เรา แข็งแกร่งมากแล้วนะคะ สาวบัญชีนะคะ เธอมีแนวคิดอย่างไรแล้วทำไมถึงเข้ามาร่วมกับธุรกิจอาเจลนะคะ ต้องขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับ Senior Manager นะคะ น้องกวางกวิสราอุ่นเจริญค่ะ
อ๋อ
ไม่ยืนเทียบอะ
ทุกอย่างลง
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กวางก็ต้องขอแนะนำตัวก่อน กวางชื่อกวางกวิสราอุ่นเจริญนะคะ กวางเนี่ย เป็นพี่สาวคนโตนะคะ กวางมีน้องชายอยู่หนึ่งคน ซึ่ง ตอนที่ พอกวาง คือกวางมีน้องชายอยู่หนึ่งคน และน้องชายกวาง ก็จะอายุห่างกวางเนี่ย3 ปีนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พอกวางเรียนจบทางด้านบัญชีนะคะ ซึ่งพอกวางเรียนจบแล้วเนี่ย กวางก็ได้ทำธุรกิจอยู่อย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกวางค่อยบอกว่า ธุรกิจอะไรที่กวางทำนะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่กวาง เข้ามานะคะในธุรกิจนี้ กวางก็รู้สึกว่า ธุรกิจนี้ค่อนข้างดี นะคะ ตอนแรกเลยที่กวางเข้ามาคือ กวาง ตอนนี้กวางทำบัญชีนะคะทำอยู่กับป้า ป้าเนี่ยรับทำบัญชีอิสระ ซึ่งกวางก็ได้เข้ามาช่วยเขา แล้วก็คือป้าทำบัญชีอิสระแล้วก็กวางเข้ามาช่วยเขา แล้วพอกวางทำไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย ป้ารู้สึกว่าลุงกวางเนี่ยเขามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่ง เขาก็มองแล้วว่าเอ้ยมันคือเป็นอะไร ใช่ไหมคะ คือพอเป็นอะไรเนี่ย ก็ดูว่า อยู่ดีๆก็ เหมือนแบบปวดหัว ก็เลยพาเขาเนี่ยไปโรงพยาบาลนะคะพอพาเขาไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยน้ำตาลเขาเนี่ยขึ้นมา500
อืม
ใช่พอน้ำตาลเขาขึ้นมา500แล้วเนี่ย ก็เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไง เพื่อที่แบบว่าไม่ให้ แฟนเขาเนี่ยทานยา เขาก็เลย หาผลิตภัณฑ์ในเน็ตอะค่ะ เพื่อที่ดูว่า ถ้าเกิดไม่ทานยาตัวไหนมันช่วยได้เพราะว่าแม่ของแฟนของป้าเนี่ย เขาเป็นเบาหวานมาก่อน พอเขาเป็นเบาหวานเนี่ยแล้วเขาก็ทานยาพอทานยาไป เขาก็เป็นไต พอเป็นไตเขาก็ฟอกแล้วเขาก็เสียชีวิตด้วยการที่เขาเป็นไตเขาก็เลยไม่อยากให้แฟนเขาเนี่ยเป็นแบบนั้น ใช่ไหมคะเขาก็เลยหาแล้วเขาก็มาเจอคุณเกฟ ซึ่งคุณเกฟเนี่ยขายผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่ง เขาชื่อว่าอูมิ เขาก็เลยอ่ะลองสั่งมาดูว่ามันเป็นยังไง พอสั่งมา เขาก็เลยเอามาให้ลุงกิน ไม่ถึงเดือนนะคะ น้ำตาลลุงลงไปประมาณ200กว่าค่ะ
อืม
แล้วก็เขาซื้อ เอ็กโซมาให้กวางกิน ซึ่งตอนนั้นนะกวางเป็นสิว กวางเป็นสิวแล้วแบบพอกวางเห็นตอนแรกเลยกวางเห็นเลยตัวเนี้ย ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยกวางรู้สึกว่า เฮ้ยมันโดดเด่นอะ แล้วมันก็แบบ มันไม่เหมือนใครอะ กวางก็เลยทาน พอทานแล้วจากทุกคนที่เห็นหน้ากวางรอยค่อนข้างเยอะ แล้วตอนนั้นคือต้องรู้ว่ามันต้อง คือมันแบบเขาเรียกว่าเป๊ะเลยอะ แล้วพอกวางกินไปได้ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะกวางรู้สึกว่าหน้ากวางมันใสขึ้น กวางเลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันโอเคอะ มันใช่อะแล้วมันแบบแต่ตอนนั้นเราเฮ้ย คือมันแปลกใจอะว่ามันอะไรอยู่ในเนี้ย มันแปลกใจแต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่ ทำให้หน้ากวางดูดีผิวดูดีที่สำคัญฟรีด้วย ป้าซื้อ <laughs> โอเค แล้วพอเสร็จหลังจากนั้นนะคะที่กวางได้ทานไปครอบครัวกวางได้ทานไปแล้วป้ากวางเขาเป็นภูมิแพ้ ก็ทานด้วย แล้ว ทานไปได้ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย คุณเกฟเนี่ยเข้ามาคุยกับกวาง พอเขาเข้ามาคุยกับกวาง ประเด็นแรกเลยกวางรู้แล้ว พาจะชวนฉันไปขายของอะดิ
อืม
แน่นอนชัวร์แล้วพอเสร็จ ก็คือกวางยอมรับคุณเกฟอย่างหนึ่งว่า อดทนมาก
อืม
คือกวาง คือคุยครึ่งปีอะ ครึ่งปีอะ
คุยกับกวางครึ่งปีเลยเหรอ
ใช่ กว่าแบบจะได้แบบ
วันนี้ไม่อยู่
คือกว่าจะได้ตัดสินใจเข้ามาดูเข้ามาศึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็เคยชวนเหมือนว่าช่วงประมาณต้นปีอะค่ะ
ตามดาราดีมาก
ต้นปีของปีที่แล้วอะใช่เหมือนจะมี IA แล้วคือพี่เขาก็เหมือนว่าชวนว่าลองไปไหมลองเข้าไปไหมกวางก็ยังแบบ เฮ้ยยังแบบยังไม่โอไงพอด้วยความที่เราแบบก็รู้แบบเครือข่ายแน่นอนมาเงี้ยแน่นอนเลยแล้วพอเสร็จ กวางก็ยังไม่เพราะตอนนั้นเนี่ยคือกวางติดธุระจริงๆกวางก็เลยไม่ได้ไป จนแล้วจนรอดคุยไปคุยมาจนแล้วจนรอดเลย เดือนกันยาต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนกันยาเลย เขามีเหมือนมีอบรมกันที่เนี่ยค่ะวันเสาร์
อืม
พี่เขาก็เลยบอกว่า ลองไปไหม เราก็เลย ลองดูเข้ามา พอเข้ามาคือครั้งแรกกวางก็คือมาด้วยแบบว่าเหมือนเดิมอะคือเราคิดในใจทำไมเหมือนเดิมแน่นอนเลยคือกวางอะด้วยกวางเองเคยแบบเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนชวนพี่ชวนผู้ใหญ่ชวนไปมา3ที่ละ
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ อะไรเหมือนเดิมเป๊ะเข้าไปก็แผนการตลาด นั่งก็ตรงๆแบบว่าแบบคือเขาแบบเขาเรียกว่าไงแบบ เหมือนเดิมไปที่นู่นก็เหมือนเดิมที่นี่ก็เหมือนเดิมอะไรก็เหมือนเดิมหมด เราเลยแบบ
ที่นี่ไม่ได้แผน
ไม่ใช่
ก็นั่งตั้งแต่อาจารย์
นั่งตามสบายด้วย
ที่นี่ไม่มีวางทอง
คือแบบว่า
นั่งตัวไม่ตรงด้วย
คือดูแล้วแบบ คือ
นี่
พี่สังเกตหน้าหนูได้เลยว่าแบบมันแบบ
กางเกงขาสั้น
มันเบื่อ
เข้าไป
เราก็เลยรู้สึกแบบเราไม่อยากไปอะไรเงี้ย แล้วแบบแต่พอเราได้เข้ามาที่เนี่ย ครั้งแรกเราเข้ามาเรามานั่ง ความรู้สึกเราที่มาวันนั้นไม่ได้มีแบบแผนอะไรมาให้เราแบบว่างงๆหรืออะไรที่มันแบบว่า ฉันแบบแบบเบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบมันสบายใจอ่ะมันฟังไปแล้วมันสบายใจนู่นนั่นพอคุยจบ ปุ๊บพี่เขาก็แนะนำว่าพี่คนนี้ชื่อเจี๊ยบนะพี่คนนี้ชื่อบีนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบพี่เขาแบบเหมือนต้อนรับเราแบบแบบด้วยความที่แบบพี่เขายิ้มแบบ คือเรารู้สึกแบบมันเหมือนมันอิ่มใจอ่ะ
อืม
แล้วพอหลังจากที่กวางฟังบรรยายอะไรเสร็จแล้วกวางคุยกับพี่โจ เรื่องของแผนการตลาดพี่โจกลางมาปึ้ง สองข้อแรกเห็นละ <laughs> เงินทั้งนั้น ในหัวเนี่ยแบบคิดหมดเลย
บัญชี
คิดทุกอย่างเลย วางหมากไปหมดแล้วอะไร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 เป็นอะไรวางบอกพี่โจคุยเลยไม่สนใจเลยในหัวนี่สนใจอย่างเดียวเงินเงินเงินมาแล้ววางหมากไปหมดแล้วอะไรต่ออะไรเงินมาแล้วหลังจากนั้น พอได้ฟังพี่โจอะไรนู่นนี่นั่นถามว่าความกระตือรือร้นมาไหม ยังมาไม่มาก มันยังแบบ มันยังไม่เท่าไหร่ จนแบบพี่ก็บอกว่าเฮ้ยนี่เรามีอบรมนะมีอบรมทุกๆวันอังคารเรามี center กวางก็อ่ะหลังจากวันนั้นกวางเข้าอบรมอีก กวางก็มาทุกๆครั้ง ครั้งแรกเลยวันอังคารแรกเลย ที่กวางมา พี่โชว์อะค่ะ
โอ้โหไร้สาระเลยอันนี้ไร้สาระสุด
พี่โชว์ พี่โชว์เข้ามาพูด พี่โชว์เข้ามาพูดถึงภูมิหลัง
เรื่อง
แตกต่างกับบริษัทอื่นอย่างสิ้นเชิง
งานพื้นฐานไงแชร์แชร์โอ้โห
ภูมิหลังของตัวเองถึงอะไรของตัวเอง
นึกว่าจะมาเรื่องทำสาระ
รุนแรง
ว่าตั้งแต่ต้นเลยคือเรียนมาไอเกรดจะตกแลไม่ตกแลจะ
ไม่เอามา
คือ
อะไรต่ออะไร
มาถูกทางแล้ว
คือเราเอง
เรียนไม่เก่ง
คือกวางเองไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งนะคะบอกเลยเราเลยบอกโอ้โหเหมือนฉันเลย
อ๋อโห
ใช่เลย
เฮ้ยแต่พี่เขาทำได้อ่ะ
อ๋อ
พอพี่เขาทำได้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยพี่เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ดิ
อืม
เราก็เลยแล้วแบบพอพี่เขาเริ่มพูดอะไรนะไอ้ทริปเที่ยวไอ้นู่นก็ได้เที่ยวไอ้นี่ก็ได้เที่ยวเที่ยวไม่รู้กี่ประเทศแล้วไอ้นี่นั่งไม่ติดเลยสิ อ้าวสั่นเลยแบบว่าไม่ได้แล้วฉันต้องไปคือแบบคือมันต้องไปอ่ะคืออะไรก็ได้คือแบบจะทริปไหนอะไรแล้วแต่คือฉันต้องไปอ่ะฉันต้องไปบ้าง จน พอเราเห็นพี่เขาแล้วแบบเราก็มาคิดว่าเฮ้ยคือพี่เขาทำได้ คือด้วย ความเขาเรียกไงคือการเรียนหรืออะไรเนี่ยแบบมันไม่ได้สำคัญแล้วอะ คือมันสำคัญอยู่ที่ว่า เราจะทำมันหรือเปล่า กวางก็เลยลองกลับไปคิด และกวางก็เลยพอกวางไปได้สักพักหนึ่งกวางก็เข้า center ศึกษาดูกวางมาทุกอาทิตย์นะ กวางเข้ามาทุกอาทิตย์ตั้งแต่วันที่กวางมาวันเสาร์วันนั้นแหละกวางเข้ามาทุกอาทิตย์เลย จนกวางมาที่งานเนี้ย วันที่21พฤศจิกา
โอ้ยเก่ง
กวางมางานเนี้ยกวางเข้าไปกวางชวนเพื่อนไปหนึ่งคนนะ เพื่อนกวางไปหนึ่งคน กวางเข้าไปปุ๊บ ทุกคนขึ้นไปคุยขึ้นคนขึ้นไปพูด อย่างงู้นอย่างนี้ได้แบบนี้เงินแบบนั้นเที่ยวแบบนี้ คือกวางคิดเลยว่า เนี่ยแหละ คือมันจุดประกายความคิดกวางทุกอย่างคือมันปังอ่ะ มันแตกหมดเลยอ่ะ เรารู้แล้วเพราะว่ากวางเนี่ย เคยมีปมไง ที่กวางตอนแรกที่กวางบอกว่า กวางเคยตอนจบมากวางทำธุรกิจอย่างหนึ่ง ซึ่งธุรกิจนั้นที่กวางทำ คือพี่พวกพี่เคยเห็นหรือเปล่าที่เขาเป็นซุ้มมาม่าค่ะ ที่เขามีตามพวก สวนสนุกหรือตามหน้าผับ ที่เขาขายเป็นซุ้มมาม่าพวกมาม่าต้มยำมาม่าผัดขี้เมาอะไรพวกเนี้ยใช่
เออหน้า RCA นะ
เราก็เลย ลงทุนทำตัวเนี้ย ที่บางแสน
อืม
ไปลงซุ้มตรงนั้นที่บางแสน ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณแสนเกือบ200,000
อืม
คือกวางไม่ได้ลงคนเดียว กวางหุ้นกับป้าด้วยให้กวางให้ กวางให้ป้าลงทุนด้วยครึ่งหนึ่งคนละครึ่ง แล้วกวางลงไป เราก็รู้สึกว่ามันเริ่มมีการตอบรับที่ดี กวางก็เลยไปลงอีกที่หนึ่ง แต่เป็นที่เล็กมันซุ้มมันเล็กกว่า เราไปลงอยู่หน้าผับของบางแสนเลย ซึ่งตรงตัวนั้นอะ รายได้ค่อนข้างดี กวางได้คือเบ็ดเสร็จคือหักลบต่อวันนะกวางได้ประมาณ 2-3 พันต่อวัน ถ้า ทุกเทศกาลเนี่ยกวางได้เป็นหมื่นเลยนะต่อวัน
อืม
แล้ว สิ่งที่มันไม่คาดคิดคือเราคิดว่าเฮ้ยมัน2 ล้านไงเราก็เลยแบบเที่ยวไปเที่ยวมามัน2 ล้าน แล้วกวางทำงานประจำด้วย กวางทำงานประจำด้วยดูร้านด้วยพอเย็นมาปุ๊บเพราะกวางเปิดตอนเย็นไง5 โมงปุ๊บเปิดแล้วกวางก็มา ดูร้านแล้วคือด้วยความที่แบบร้านข้างล่างเราดูไม่ไหวไงเพราะว่ามัน2 ล้านก็เลยจ้างเด็ก เพื่อที่จะไปดูร้านข้างล่าง พอกวางจ้างไป ด้วยความที่เราไว้ใจอ่ะแล้วเราชะล่าใจเราแบบเราไม่คิดอะไรไง
อืม
พอเรามานั่งดูเฮ้ยทำไม ทุนเราไปลงไปอย่างนี้แล้วทำไมฉันได้กำไรกลับมาเท่านี้ ซึ่งมันไม่ใช่แล้ว กำไรเรามันได้แค่นี้เรามันไม่ใช่แล้ว
อืม
พอดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความที่กวางก็เป็นคนที่ไม่พูดด้วย พอกวางไม่พูดมันก็เลยเหมือนว่าทุกอย่างมันดูแย่ลงแย่ลงดาวลงดาวลง จนสุดท้าย เจ๊ง คือ เหมือนว่าเราลงทุนไปแล้ว คนอื่นได้กำไร
อืม
จนเราแบบล้มอ่ะใช่คือล้มแบบเขาเรียกว่าล้มไม่เป็นท่าเลยดีกว่า
อืม
แต่ สิ่งที่รู้สึกแย่คือมันไม่ใช่ของเราคนเดียว
อืม
มันเป็นของ ครอบครัวเรา เราต้องเดินต่อ เราก็เลยแบบว่าคือเรามีคนข้างหลังแม่พ่อน้องอยู่ไม่ได้ละเราลุกขึ้น ก็คือมาทำงานกับป้า อย่างที่บอกไปก็เลยตั้งหน้าตั้งตาทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งาน ก็คือมันก็เป็นงานแค่หน้าเดียว แล้วมันก็แบบเหมือนตอบโจทย์อะไรกวางไม่ได้มากมาย
อืม
อาจจะใช้ไปทุกวันทุกวันแต่ถามว่าเงินเก็บมีไหมไม่มี มันก็เลยขายนู่นขายนั่นขายนี่ขายทุกอย่างเลยขายหมดอะไรก็ได้ที่ได้ตังค์เอาหมด
อืม
งก ง่ายๆ <laughs> พี่เกมมันก็เลยเห็นตรงนี้มั้งคะว่าในไทม์ไลน์ของกวางว่ามีไอ้นู่นไอ้นี่ขายเขาก็เลยเข้ามา
อืม
พอเสร็จกวางก็เลยเห็นจากงานนี้ว่าถ้า สิ่งที่ฉันคิดไว้ฝันไว้ อะไรที่ฉัน ตั้งใจไว้เนี่ย งานเนี้ย มันเปิดความคิดกวางทุกอย่างเลย ไม่ว่า กวางจะให้บ้านแม่หนึ่งหลัง ให้บ้านพ่อหนึ่งหลัง แล้วก็ให้รถยนต์น้องตอนน้องเรียนจบหนึ่งคัน แล้วก็คอนโดกับบ้านให้กับตัวเอง
อืม
ทุกอย่างกวางคิดว่า มันมาแล้ว แล้วกวางคิดว่าระบบ เขาก็โอเค
อืม
แล้วมันก็ดี ถามว่าดีไม่ดียังไง อันนี้กวางไม่รู้ว่ามันดียังไง แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา กวางนอนอยู่ซึ่ง บัญชีอ่ะทุกคนน่าจะพอเข้าใจว่างานค่อนข้างเยอะ และช่วงปิดงบอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ย
อืม
อย่างวันเนี้ยงานเยอะใช่แต่กวางสลับมาที่นี่แต่เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงเนี้ยกวางไปเขียนงานต่อ ซึ่งช่วงเนี้ยกวางนอนตีหนึ่งตีสองตีสามทุกคืนเลย
อืม
จนจะถึงพฤษภาเนี้ย
อืม
ใช่ แล้วพอเสร็จ กวางก็ วันอาทิตย์กวางก็เฮ้ย คือเมื่อคืนฉันนอนดึกอะ วันอาทิตย์ฉันก็ ขอตื่นสายหน่อยนึง แต่ไม่ทันได้สายอะ ประมาณเกือบ8 โมงค่ะมีลูกค้าโทรเข้ามา ขอสั่งอูมิหน่อย
อืม
ป้าได้ยิน ป้าบอกเออดีเนาะ อยู่ดีๆนอนอยู่ดีๆมันก็ได้ตังค์ ไอเราก็แบบยิ้มมุมปาก ใช่นอนอยู่เฉยๆตังค์ก็เข้า เราก็เลยบอกว่าเนี่ยสุดยอดปะล่ะ
อืม
ระบบเราก็ว่าระบบมันสุดยอด แล้ว คือผู้ที่ทำระบบเนี้ยคือพี่โจ ก็ต้องขอบคุณพี่โจที่ทำระบบดีๆอย่างเงี้ยขึ้นมานะคะ และสิ่งที่กวางทึ่งอีกอย่างหนึ่ง นอกจากตัวของผลิตภัณฑ์แล้ว ที่กวางบอกว่าป้ากวางเป็นภูมิแพ้ เขาได้ไปถือศีลมาเมื่อประมาณ2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้ว ทีนี้ที่ถือศีลนั้นอ่ะเขามี เขาเรียกว่าเข้าไป อบสมุนไพรแล้วด้วยที่ว่าแกลืมว่าแกเป็นคนที่ติดเชื้อง่าย แกน่าจะติดเชื้อกลับมาแล้วคือตอนนั้นสภาพแกแบบดูไม่จืดเลย ด้วย หน้าโทรมจากคนที่สวย ขาว ผ่องทุกอย่างดูแย่มากเสมหะอะไรแกออกมาคือเป็นเลือดหมดทุกอย่าง กวางก็เลยแบบ
อืม
ทุกคนแบบเฮ้ยมันคืออะไรไปหาหมอที่นู่นที่นี่กรุงธนอะไรพวกเนี้ย ไม่เป็นไรปกติทั้งที่เสมหะเป็นเลือดสีดำแต่ไม่เป็นไรปกติ จนไปเจอไปหาคุณหมอ ที่วิภาแต่ก่อนหน้านั้นน่ะแกได้ซื้ออูมิเอ็กโซ GH เข้าไปกิน แกกินอูมิเนี่ยไม่ต่ำกว่า3ซองต่อวันแล้วก็เอ็กโซ1แล้วก็ GH 1ซึ่งแกกินไปแล้ว แล้วแกไปหาหมอเพื่อตรวจสุขภาพทั้งหมด กวางเพิ่งรู้ว่า ป้าเคยเป็น TB มาก่อน กวางไม่รู้เลย TB คือวัณโรค
อืม
ใช่กวางไม่รู้เลยว่าป้าเป็นแล้วป้ามาเล่าให้ฟัง ว่าเขาเป็นแล้วพอเขาไปตรวจคุณหมอบอกว่า คือเหมือนว่าเขาเคยเป็น TB มาก่อนเขาก็เลยนัดตรวจเขาก็เลยนัดมาฟังผลอีก1อาทิตย์ เขาก็กิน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 ไปพอ1อาทิตย์ไปฟัง ป้างงหมองง งงทั้งคู่หมองง คือผมไม่เข้าใจว่ามันหายไปไหน ไอทีบีตรงนั้นอ่ะเขาไม่เข้าใจว่ามันหายไปไหน พอป้ารู้สึกคือพอป้าได้แบบได้ฟังแบบนั้นพอเขากลับมาเขาคุยโทรศัพท์นู่นนี่นั่นกับเพื่อนว่าเขาไปหาหมออย่างงู้นอย่างนี้มานะ แล้วแบบแต่ต่อไปนี้ไม่กินอะไรแล้วอาหารส่งอาหารสุดทิ้งให้หมดเลยจะกินอุมิอย่างเดียว กวางก็เลยแบบว่า ฟังนั่งฟังก็แบบ <laughs> ยิ้มในใจอุมิฉันอีกแล้ว และหลังจากวันนั้นคือกวางได้รู้ว่า คือไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็น ระบบ ทุกอย่าง กวางว่ามัน perfect กวางว่ามันดี เพราะว่ากวางได้เห็นแล้ว จากวันนั้นที่พี่โจพูดถึงเรื่องทริปเรือ ที่ไปกรีกอิตาลีตุรกี ในใจกวางคำเดียวเลยคือฉันต้องไป ไม่มีลังเลเลยว่าจะไปไม่ไปคือฉันต้องไปและฉันต้องไปให้ได้ด้วย
อืม
และณวันนั้นจนถึงวันนี้กวางก็ทำแล้ว แล้วกวางก็ได้ไปจริงๆ คือ ทุกอย่าง มันเริ่มต้นที่ระบบดี เราก็ทำได้ แล้วกวางคิดว่าทุกอย่างมันก็ง่าย คือกวางทำได้คุณก็ทำได้ กวางมีแนวคิดอยู่อย่างหนึ่งคือว่า ถ้ากวางเดินหน้าแล้วเนี่ย กวางจะไม่ถอยหลังกลับ
อืม
เพราะกวางที่การเดินไปทุกคนเห็นไหมว่าถ้าเดินไปแล้วเนี่ยรอยเท้าเรามันจะสวย
อืม
แต่ถ้าเราเดินย้อนกลับมามันเละอ่ะ
อื
มันไม่สวย
ม
แล้วถ้าเรามีปัญหาหรือมีอะไรเนี่ยกวางพุ่งชนอย่างเดียวเลย กวางชนอย่างเดียว ไม่ว่ามันจะอะไรก็แล้วแต่ปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราชน เราจะไม่กลัวมัน และเราก็จะทำได้ และถ้าใครยังลังเลอยู่นะคะกวางบอกได้เลยคำเดียวว่า เดินหน้าค่ะ แล้วก็ไปด้วยกัน แล้วเราก็จะสำเร็จด้วยกัน และวันนี้กวางก็ได้พิสูจน์แล้วว่ากวางสำเร็จ กวางขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว และปีนี้กวางก็จะเป็น director
ว้าว
ให้ได้ I am กวิสรา อุ่นเจริญ and I am Agel.